สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ เริ่มต้นเข้าสู่เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับปีนี้เป็นปีที่ฝนมาเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นปีที่ปรากฏการณ์ในเรื่องของสินค้าราคาเกษตรนะครับ ราคาสินค้าเกษตรร่วงระนาวไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันและก็ ที่ติดตามมาตลอดก็คือในเรื่องของมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังตอนแรกที่คาดการณ์ว่าพอหลังจากช่วง เปิดมาหลังเทศกาลสงกรานต์ น่าจะออกน้อยลงแต่ปรากฏว่าบางพื้นที่นะครับมีการออกค่อนข้างจะเยอะในส่วนของมันสำปะหลังก็ส่งผลทำให้ราคาหลายพื้นที่ร่วงลงหนักนะครับ ประกอบกับในช่วงนี้พอมีฝนตกลงมา ก็มีในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งที่ค่อนข้างจะต่ำลง จากปกติขุดในช่วงก่อนที่จะมีฝนนะครับประมาณกุมภามีนาเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งสวนนั้นอยู่ที่ประมาณ 27-28% แต่พอมาขุดช่วงนี้นะครับหลังจากที่ฝนตกไปแล้วประมาณ เดือน 2 เดือนเปอร์เซ็นต์แป้งเหลือประมาณ 20% นะครับบางพื้นที่ไม่ถึงด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็นปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่กดดันทำให้ราคามันสำปะหลังร่วงนะครับเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มและก็ทิศทาง แนวโน้มและก็ทิศทางราคาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยสถานการณ์ราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ มีการออเดอร์มาเยอะนะครับตอนนี้ทางส.เกษตรวันหยุดสั่งทำเป็นล็อตที่3แล้วนะครับ ก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงหน้าฝนก็คือเดือนพฤษภาคมต้อนรับหน้าฝนนะครับปกติหน้าซองซองละ500บาทนะครับเราเอามาให้ท่านผู้ชมไปใช้ ปกติซองละ500บาทนะครับก็ลดเหลือโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมนะครับเพิ่มขึ้นมาจากเดือน เมษายนนะครับก็คือ ซื้อช่วงนี้ซองละ179บาทนะครับถ้า1ซองมีค่าส่ง30บาท แต่ถ้าสั่งตั้งแต่2ซองขึ้นไปก็ฟรีค่าส่งนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะเอาไปใช้เยอะสั่งซื้อ5ซองขึ้นไปก็เหลือซองละ170บาทนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับเป็นโปรโมชั่นในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับโปรโมชั่นเดือนเมษายนหมดไปแล้วก็สนใจโทรสั่งซื้อนะครับ0986503896 หรือว่าจะสแกนไลน์สั่งซื้อก็ได้นะครับหรือถ้าใครที่ดูผ่านในส่วนของเพจส.เกษตรวันหยุด Official ก็สามารถที่จะ inbox มาสั่งได้นะครับก็ยอดออเดอร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดือนหนึ่งหมดไปเกือบพันซองแล้วนะครับในส่วนของท่านผู้ชมที่เอาไปทดลองใช้ตั้งแต่ซองละ99บาทจนกระทั่ง159ตอนนี้ขึ้นมาเป็น179นะครับโปรโมชั่นเฉพาะเดือนพฤษภาคมแล้วก็หลังจากนั้นมิถุนายนก็ราคาก็จะอัพขึ้นไปนะฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ คุณสมบัติพิเศษของฮอร์โมนตัวนี้นอกจากจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยให้มีการแตกตัวได้เร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดหรือแม้กระทั่งยางพาราใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับซองละ179 บาทนะโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคม ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในส่วนของแนวโน้มนะครับอัปเดตสถานการณ์ราคามันในช่วง เดือนพฤษภาคมสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ มาดูข้อมูลในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับเป็นราคาผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั้งหัวมันสดมันเส้นแล้วก็แป้งมัน ข้อมูลล่าสุดจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับในช่วงสัปดาห์นี้วันที่ 29 ซึ่งก็จะประกาศราคาประมาณวันอังคารของทุกสัปดาห์นะครับ ราคาถ้าเทียบกับปลายเดือนเมษาถ้าเทียบกับในส่วนของต้นเดือนเมษาก็คือราคาร่วงลงมาประมาณ20 ตังค์นะครับตัวที่จับตาดูก็คือแป้งมันสำปะหลังนะครับราคา จาก13 บาทถึง13 บาท 20ในช่วงต้นเดือนเมษายนพอปลายเดือนเมษายนก็ลงมาเหลือ12 บาท 80ถึง13 บาทนะครับนั่นก็คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือในเรื่องของราคาแป้งมันสำปะหลังที่ขยับลงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อหัวมันสำปะหลัง ที่แท้จริงนะครับคือใครที่ติดตามส.เกษตรวันหยุดมาตลอดผมจะ เล่าในส่วนของการขึ้นลงเนี่ยมันมี2ส่วนนะครับก็คือ ขึ้นลงระยะสั้นตามรอบช่วงที่ออกเยอะนะครับอาจจะประมาณสัปดาห์หนึ่งพอมันลดลงก็กลับมาขึ้นหลังจากนั้นพอมันเยอะก็ลดลงอีกกับระยะยาวระยะยาวนี่อิงราคาแป้งมันสำปะหลังเลยนะครับโดยเฉพาะราคาส่งออกนะครับ พอระยะยาวถ้าแป้งมันราคาส่งออกลดลงก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตรงนี้น่าเป็นห่วงในเรื่องของราคาแป้งมันสำปะหลังที่ลดลงแล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือ ตรงกันข้ามนะครับตรงกันข้ามก็คือในส่วนของ มันเส้นนะครับ มันเส้นปรากฏว่ามันเส้นถ้าเทียบระหว่างต้นเดือนเมษายนกับปลายเดือนเมษายนเนี่ย หรือแม้กระทั่ง ช่วงเดือนมีนาคมปรากฏว่ามันเส้นราคาขยับขึ้นนะครับราคาขยับขึ้นก็เป็น5.40 บาทถึง5.65 บาทนะครับจาก5.40 บาทถึง5.50 บาทบางพื้นที่ขยับขึ้นเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของ มันเส้นนะครับในขณะที่หัวมันสดราคาเริ่มขยับลงนะครับถ้าเทียบตรงนี้สูงสุดขยับลงนะครับจาก2.25 บาทก็เหลือ2.10 บาท นี่คือเทรนนะครับภาพรวมจากข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับแสดงให้เห็นว่าในช่วงนี้ก็คือ ราคาเป็นเทรนขาลงนะครับระยะยาวยังมีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาลงแต่ระยะสั้นลงหนักเนื่องจาก มันออกเยอะนะครับในช่วงนี้ตอนแรกนึกว่าจะออกน้อยแล้วก็ยังออกเยอะอยู่นะครับส่งผลทำให้ โดนไป2เด้งนะครับก็คือ1ปริมาณมันที่ออกเยอะนะครับ2ก็คือ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้งที่ลดลงค่อนข้างจะสูงนะครับทำให้ในส่วนลานที่รับซื้อเนี่ยต้องกดราคาลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาลานรับซื้อจะรับซื้อเป็นมันรวมนะครับแล้วก็เอาไปขายเป็นมันเปอร์เซ็นต์ ก็จะส่งผลทำให้ในส่วนของราคามันเนี่ย มีความ ผันผวนก็คือลดต่ำลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับถ้าดูจากราคาแป้งมันนะครับ ราคาในช่วงเดือนมีนาเทียบกับเดือนเมษาก็จะเห็นว่าราคาขยับลงเล็กน้อยในส่วนของราคาส่งออกนะครับแต่ว่าราคาในประเทศเนี่ย ลงมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ 13.15 13.75 เป็น 13.15 นะครับ425 เป็น 420 นะครับขยับลง 5 เหรียญแต่ว่าราคา ในประเทศนี่ ขยับลงเยอะเลยนะครับขยับลงไป60เหรียญเลยทีเดียวนะไป60 บาทเลยทีเดียว60 สตางค์นะครับขออภัย60 สตางค์เลยทีเดียวนะครับนี่คือในส่วนของข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยแล้วก็ถ้ามาอัปเดตข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยล่าสุดนะครับข้อมูลในช่วงวันที่30 เมษายนก็คือข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับก่อนที่จะสิ้นเดือนเมษายนนี้ ถ้าดูข้อมูล ราคาหัวมันสดนะครับชลบุรีบาท70ถึงบาท90คงที่นะครับระยองบาท95ฉะเชิงเทรา2บาท5นะครับสระแก้วบาท75ถึง2บาทนะครับ ก็ราคาคงที่นะครับนครราชสีมาขยับขึ้นบาท80ถึง2บาท10ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของ ช่วงนี้มันโซนที่ลงเยอะนะครับไม่ใช่โคราชกับชัยภูมินะครับตอนนี้มันที่จังหวัดนครราชสีมากับชัยภูมิเริ่มออกน้อยแล้วแต่มันมาออกเยอะโซนทางด้าน กาฬสินธุ์ขอนแก่นอุดรธานีหรือแม้กระทั่งแถวอุบลราชธานีโซนนู้นนะครับมันออกเยอะ ทำให้ราคาร่วงแต่ว่าโซนเมืองหลวงหลักๆเริ่มออกน้อยแล้วนะครับหลังจากที่ออกมาเยอะในช่วงประมาณมกราคมกุมภามีนานั่นก็คือนครราชสีมากับชัยภูมินะครับทำให้ราคาที่นครราชสีมากับชัยภูมิไม่ได้ลงเหมือนเพื่อนนะครับ อย่างข้อมูลล่าสุด ตอนนี้นครราชสีมาราคาขยับขึ้นนะครับบาท80ถึง2บาท10นะครับกาฬสินธุ์ขยับขึ้นนะครับบาท80ถึงบาท95มหาสารคามขยับลงบาท9บาท55ถึงบาท90นะครับ อุดรธานี ตอนนี้บาท75นะครับท่านผู้ชมบาท70นะครับอุดรธานีข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับบาท70แล้วก็ ต้องบอกว่าข้อมูลตรงนี้เป็นราคาโรงแป้งต่อให้ในส่วนของราคาโรงแป้งรับซื้อสูงนะครับมันเปอร์เซ็นต์แต่ว่าปัจจัยที่แทรกเข้ามาจริงๆในเรื่อง ตอนนี้ก็คือในเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งที่ลดลงนะครับพอเปอร์เซ็นต์แป้งลดลงเวลาไปขายโรงแป้งมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะครับตามที่ตั้งไว้เนี่ย ทำให้ลานเขาก็จะต้องรับซื้อในราคาถูกนะครับเพื่อที่จะประกันความเสี่ยงเพราะว่าเวลาลานรับซื้อเขารับซื้อเป็นมันรวมนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของราคามันเส้นนะครับดูในส่วนของราคามันเส้น ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับแล้วก็นอกจากหลังจากที่ขยับตัวขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังขยับตัว อยู่ในช่วง5.40 บาทถึง5.70 บาทนะครับ5.40 บาทถึง5.70 บาทภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามันเส้นยังมีโอกาสที่จะขยับต่อได้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกลงมาแล้วก็ พอฝนตกลงมาก็จะเป็นช่วงที่ ตากยากนะครับก็คือตากยากหมายความว่ากว่าจะแห้งต้องใช้เวลานานก็จะเป็น ตัวไปกดดันทำให้ของทำได้ยากขึ้นนะครับมีปริมาณน้อยก็อาจจะทำให้ราคาขึ้นแล้วก็ข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ก็คือในเรื่องที่ประเทศจีนขาดแคลนข้าวโพดอย่างหนักนะครับข้าวโพดที่ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารสัตว์เนี่ยขาดแคลนใน ประเทศจีนนะครับ ก็ส่งผลทำให้อาจจะดันให้ราคามันเส้นขึ้นได้อีกนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับแนวโน้ม ในส่วนของทิศทางราคามันเดือนพฤษภาคมสรุปนิดนึงนะครับเดือนพฤษภาคมมีปัจจัยที่ต้องพิจารณาอยู่ตามรอบอย่างนี้นะครับระยะสั้นนะครับปัจจัยระยะสั้นที่จะส่งผลต่อราคามันก็คือในเรื่องของปริมาณมันที่ออกเยอะกับเปอร์เซ็นต์แป้งที่ลดลงนะครับ2ตัวนี้จะเป็นตัวกดดันทำให้ราคามันร่วงลงต่อนะครับ แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดนะครับว่าจะไปถึงไหนยิ่งช่วงมันนาออกประมาณเดือน2เดือนข้างหน้านี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งน้อยมากในส่วนของมันนาแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งยังคงต้องจับตาดูอยู่ก็คือในเรื่องของสงครามการค้าที่สหรัฐอเมริกาประกาศออกมากับทุกประเทศทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับที่กำลังต่อสู้กันหนักอยู่นี้ก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและก็โดยเฉพาะเศรษฐกิจของประเทศจีนซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ของมันสำปะหลังเราเนี่ยถ้าเศรษฐกิจของจีนหดตัวก็จะส่งผลต่อการส่งออกราคามันสำปะหลังแน่นอนก็จะมากดดันทำให้ราคาภายในประเทศไปต่อยากอีกนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่ทางส.เกษตรวันหยุดนำมาวิเคราะห์และก็แชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ